T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้กลายมาเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ผู้รักในเทคโนโลยีทหารให้ความสนใจมากที่สุดในปีนี้ ไม่ใช่แค่เพราะความเป็นหนึ่งในรถถังหลักรุ่นใหม่ของโลก แต่ยังเพราะการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงจากต้นแบบในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่แสดงถึงพลังและการเอาตัวรอดทางเทคโนโลยีของยูเครนในยุคสงครามที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน Oplot-T คือการผสมผสานของโครงสร้างหนักแน่น ความเร็วในสนามรบและระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ที่ได้รับการอัปเกรดอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสนามรบยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง T แปดสิบสี่ Oplot-T มีพื้นฐานจากรถถัง T แปดสิบ ยู ดี ซึ่งเดิมพัฒนามาจากสหภาพโซเวียต แต่นำมาปรับปรุงอย่างลึกซึ้งโดยโรงงาน Kharkiv Morozovy Machine Building Design Bureau เค เอ็ม ดี บี ของยูเครนความโดดเด่นหลักของ T แปดสิบสี่ Oplot-T ปี สองพันยี่สิบห้า คือระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่แม่นยำขึ้น การเสริมเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่ล่าสุด และเครื่องยนต์ดีเซล หก ที ดี สอง อี ที่มีพลังมากถึง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพสนามรบหลากหลายรูปแบบ ซึ่งถือว่าโดดเด่นมากเมื่อเทียบกับรถถังหลักทั่วโลก หนึ่งในจุดขายที่ทำให้หลายประเทศให้ความสนใจใน Oplot-T คือความสามารถในการผสมผสานเทคโนโลยีโซเวียตเก่าเข้ากับการพัฒนาใหม่จากฝั่งตะวันตก เช่นระบบควบคุมการยิงแบบ แอล ไอ โอ วี ที่เชื่อมโยงกับกล้อง Thermal Imaging และระบบเลเซอร์วัดระยะทำให้พลปืนสามารถเล็งเป้าได้อย่างแม่นยำทั้งในกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่มีหมอก ควันหรือในสภาพที่มีการรบพุ่งสูง ระบบอาวุธหลักของ T แปดสิบสี่ Oplot-T คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore ที่สามารถยิงกระสุนได้หลายประเภท รวมถึงกระสุนเจาะเกราะแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงสูง ฮีท ซึ่งรองรับการยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้อง Gun Launch เอ ที จี เอ็ม ได้อีกด้วยจุดเด่นคือสามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ห่างออกไปเกินกว่า ห้า กิโลเมตร ซึ่งมากกว่าเกณฑ์มาตรฐานของรถถังทั่วไป ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ T แปดสิบสี่ Oplot-T ได้รับการติดตั้งชุดเกราะ Reactive Armor รุ่น Duplex ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อต้านทานการโจมตีของขีปนาวุธแบบ tandem charge หรือหัวรบสองชั้นซึ่งมักถูกใช้โดยขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active Protection System เอ พี เอส ที่ช่วยตรวจจับและทำลายขีปนาวุธก่อนที่จะเข้าปะทะกับตัวถังโดยตรงนี่คืออีกก้าวสำคัญที่ทำให้ Oplot-T กลายเป็นรถถังที่ปลอดภัยที่สุดในกลุ่มเทคโนโลยีจากประเทศยุโรปตะวันออก ในมุมมองของกองทัพต่างประเทศ T แปดสิบสี่ Oplot-T ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เคยมีประวัติการจัดซื้อรถถังรุ่นนี้มาก่อนหน้านี้ ปัจจุบันกองทัพบกไทยยังคงใช้งาน Oplot-T อยู่ในระดับหนึ่ง และการเปิดตัวรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้เกิดคำถามใหม่ว่าไทยจะมีแผนสั่งซื้อเพิ่มหรือไม่ เพราะด้วยเทคโนโลยีที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ มันสามารถเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยเกราะได้อย่างชัดเจน เรื่องน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ OplotT ปี สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถติดตั้งระบบควบคุมการรบแบบ Network Centric ที่สามารถเชื่อมโยงกับระบบ ยู เอ วี และหน่วยรบอื่นๆในสนามรบทำให้การวางแผนโจมตีและการรับข้อมูลข่าวสารเป็นไปอย่างเรียลไทม์ นี่ถือเป็นความสามารถที่แต่เดิมมีแค่ในรถถังตะวันตก เช่น เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams หรือ Leopard สอง เอ เจ็ด แต่วันนี้ OplotT ก็สามารถทำได้เช่นกัน ในด้านภายในรถถัง T แปดสิบสี่ Oplot-T ก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับนักรบยุคใหม่มากขึ้น มีระบบแสดงผลแบบดิจิทัลใช้งานง่ายลดภาระของพลขับและพลยิง และมีระบบควบคุมอุณหภูมิภายในรถแบบอัตโนมัติ ซึ่งสำคัญมากในสภาพอากาศของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีทั้งความร้อนและความชื้นสูง หนึ่งในคำถามที่ถูกพูดถึงคือ OplotT จะสามารถแข่งขันกับรถถังยุคที่ สี่ อย่าง T สิบสี่ Armata จากรัสเซียหรือ เค สอง Black Panther จากเกาหลีใต้ได้หรือไม่ในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายรายชี้ว่า แม้ว่า OplotT จะยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของ Gen สามบวกแต่ด้วยการอัปเกรดในปี สองพันยี่สิบห้า โดยเฉพาะด้านการสื่อสารและระบบ เอ พี เอส ทำให้มันสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากเทคโนโลยีชั้นสูงได้ดี และในราคาที่ต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นใหม่จากฝั่งตะวันตกและเกาหลีใต้ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายประเทศสนใจ T แปดสิบสี่ Oplot-T คือความสามารถในการบำรุงรักษาและการฝึกใช้งานที่ค่อนข้างง่ายกว่ารถถังที่ใช้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นอกจากนี้ T แปดสิบสี่ ยังสามารถดัดแปลงและเพิ่มเติมเทคโนโลยีใหม่ได้ง่าย เพราะโครงสร้างการออกแบบยังคงเปิดกว้างต่อการ Modify ซึ่งต่างจากรถถังใหม่ที่มีระบบปิดและต้องการการสนับสนุนจากผู้ผลิตโดยตรงในทุกการบำรุงรักษา ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ความตึงเครียดระหว่างประเทศต่างๆเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในแถบยุโรปตะวันออกและเอเชียแปซิฟิก ซึ่งส่งผลให้ความต้องการอาวุธหนักที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นอย่างมาก และ OplotT ก็เข้ามาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดอาวุธโลก ด้วยราคาที่สามารถแข่งขันได้เทคโนโลยีที่ผ่านการทดสอบในสงครามจริง และความยืดหยุ่นในการใช้งาน T แปดสิบสี่ จึงกลายเป็นรถถังที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในปีนี้ ในด้านเศรษฐกิจการผลิต T แปดสิบสี่ ยังเป็นหนึ่งในหัวใจหลักของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศยูเครน การส่งออกรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นอกจากจะสร้างรายได้ให้แก่ประเทศยูเครนแล้ว ยังเป็นการเสริมความสัมพันธ์กับพันธมิตรในเอเชีย เช่นไทยปากีสถานหรือแม้แต่บางประเทศในตะวันออกกลางที่กำลังอยู่ระหว่างการเจรจา สรุปแล้ว T แปดสิบสี่ Oplot-T รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความอยู่รอดและการพัฒนาของเทคโนโลยีจากประเทศที่ยังอยู่ในภาวะสงคราม และเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังหลักที่มีความสามารถรอบด้านในราคาที่เข้าถึงได้สำหรับประเทศไทยเองการพิจารณานำเข้าหรืออัปเกรดชุดเกราะรุ่นเก่าอาจเป็นทางเลือกที่น่าจับตาอย่างยิ่งในอนาคต และ Drive Studio Updater จะคอยติดตามและรายงานทุกความเคลื่อนไหวให้ทุกท่านทราบก่อนใครอย่างแน่นอน